แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตข่าวโควิดรอบใหม่นะคะ เป็นจังหวัดที่มีคำสั่งหรือประกาศให้มีการกักกันตัวผู้ที่เดินทางมาจากนอกพื้นที่ รวม 37 จังหวัดนะคะ อัปเดตล่าสุด 11 เมษายน 2564 เวลา 18 นาฬิกานะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจและ YouTube แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ พร้อมกันนี้นะคะ สบคมท.จัดทำตารางสรุปรายละเอียดแต่ละจังหวัดตามลิงก์ที่แอดจะแปะไว้ใต้คลิปนี้นะคะ มาเริ่มกันที่ภาคเหนือ 12 จังหวัดนะคะ ก็จะมีกำแพงเพชร เชียงใหม่ ตาก น่าน พะเยา เพชรบูรณ์ แพร่ ลำพูน อุทัยธานี นครสวรรค์ อุตรดิตถ์ พิษณุโลกนะคะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 13 จังหวัดนะคะ ชัยภูมิ บึงกาฬ มหาสารคาม ยโสธร สกลนคร หนองบัวลำพู อุดรธานี นครพนม บุรีรัมย์ มุกดาหาร นครราชสีมา หนองคาย อำนาจเจริญ ภาคกลาง ภาคตะวันตก ภาคตะวันออก 5 จังหวัดนะคะ ชัยนาท สิงห์บุรี ลพบุรี สระบุรี สระแก้ว ภาคใต้ 7 จังหวัด ชุมพร นราธิวาส พังงา สตูล ตรัง ปัตตานี สงขลานะคะ ส่วนการกักตัวเป็นไปตามเงื่อนไขของแต่ละจังหวัดตรวจสอบรายละเอียดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เช่นเดียวกันนะคะ อัปเดตข้อมูล 11 เมษายน 2564 เวลา 18 นาฬิกานะคะ